สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยจะมาต้มซี่โครงหมูใส่ฟักสู่เบิ่งเนาะจ้า มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะ เริ่มแรกแม่พลอยก็มีซี่โครงมาสองชิ้นเนาะจ้า 700 กรัมจ้า แล้วก็เอาเกลือมาใส่ 1 ช้อนโต๊ะจ้า เปิดน้ำใส่จักหน่อยจ้า แล้วก็ถูๆ ล้างหมูของเราให้สะอาดนะจ้า ใส่เกลือ หมูของเราจะได้บ่มีกลิ่นนะจ้า เพราะว่าหมูเราซื้อมาตามตลาดบางเทื่อเขาจะอัดแข็งมาก็มีนะจ้า ล้างเกลือเพื่อบ่ให้หมูของเรามีกลิ่นนั่นเองจ้า เสร็จแล้วแม่พลอยก็ล้างด้วยน้ำเปล่าจักสามน้ำพู้นล่ะจ้า พอหมูของเราสะอาดดีแล้ว แม่พลอยก็จะไปเตรียมต้มน้ำนะจ้า น้ำในหม้อ 2 ลิตรนะจ้า 2,000 ml จ้า ใส่รากผักชีลงไปเจ็ดต้นค่ะ ตามด้วยเกลือ 1 ช้อนชาค่ะ กระเทียมทุบเคิ่งหัวค่ะ แล้วก็รอให้หม้อของเราเดือดนะจ้า พอหม้อของเราเดือดแล้วเนาะจ้ะ ก็เอาซี่โครงหมูที่เราล้างเมื่อกี้ลงไปเลย อันนี้แม่พลอยจะบ่ตัดเด้อจ้ะ จะต้มเป็นชิ้นยาวๆ แบบนี้เลยจ้า แล้วก็ต้มเปิดไฟอ่อนสัก 1 ชั่วโมงพู้นล่ะจ้า ให้เนื้อของเราเปื่อยๆ จ้ะ พอ 1 ชั่วโมงผ่านไป สังเกตเบิ่งหมูของเราก็จะเปื่อยมากเลยจ้ะ น้ำก็เริ่มแห้งลงแล้วจ้า บกไปครึ่งหนึ่งเลยน้ำจ้ะ แม่พลอยปรุงรสเมื่อกี้ ผงปรุงรสนะจ้า 1 ช้อนชาจ้า ตามด้วยซีอิ๊วขาวของเรานะจ้ะ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ฟักของเราลงเลย ช่วงนี้ผักก็จะหลายจักหน่อยจ้ะ มีฟักแหน่ แล้วก็มีหัวไชเท้าเนาะจ้ะ ใส่สองอย่างไปเลย แล้วก็จะต้มทิ้งไว้อีกจัก 5 นาทีจ้ะ ให้ผักของเราสุกจ้า พอ 5 นาทีผ่านไปผักของเราก็สุกแล้วจ้า แล้วจะตักซี่โครงให้เบิ่งอีกเทื่อจ้า เปื่อยมากๆ เลยจ้า ต้มซี่โครงชิ้นยาวๆ แบบนี้แซ่บเด้อจ้า เวลาเราจะกินเราก็เอาทัพพีทิ่มๆ เนาะจ้ะ ออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยจ้า แล้วจะโรยหน้าด้วยผักชีจักหน่อยเนาะจ้า เพิ่มสีสันจ้า ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วจ้า ต้มซี่โครงใส่ฟักของแม่พลอยจ้ะ แซ่บเด้อจ้า หรือจะกินแจ่วพริกป่นน้ำปลากับข้าวสวยก็แซ่บจ้า